เพิ่นอาบไว้ครับไประบัด
เขาจะกล้าไปป้ากันบอกอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าคิมบอกว่าน้องคนนี้ที่ปีแรกที่เราจัดใช่ไหม
ครับ
ที่อาชีพหนึ่งหมื่นบาท
แม่น
ใช่ครับชนะได้อาชีพ
ตอนนี้ เออตอนนี้โตโตสูงขึ้นมากเลย
ปี ปีหกห้าใช่ไหม
สูงขึ้นมาก
ครั้งแรกที่เราจัด
ครั้งแรกใช่ครับ
สามปีที่แล้วเนาะ
ที่แล้วเห็นเห็นเมื่อเห็นเมื่อกี้บอกว่าไป
หกหก หกหกว่ะ
ที่ไหนนะมาเลเซียเหรอ
ครับได้ไปโชว์ตัวที่มาเลเซียครับ
ไปตัวที่มาเลเซีย
ครับ
โอ้โหคนลุกเลยเก่งนะเนี่ย
อืม
แต่ตัวสูงขึ้นไวมาก
น้องก็ตัวน้อย
ตอนนั้น อยู่ปห้าปหกครับ
ตอนนั้นปห้าปหกตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยม
ขึ้นขึ้นมสองปีนี้
มสอง
อ๋อ
โอ้โหรุ่นน้องน้ำบนปีหนึ่ง
ๆเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปตลาดอยู่แต่ว่า น้องมาขอสปอนเซอร์ใช่ไหมหรืออะไรนะนี่ขออะไรสปอนเซอร์หรืออะไรป้ายังไม่ได้ได้ฟังไงลุง
ขอสปอนเซอร์จัดแข่งนี้นะครับ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงแข่ง
อ๋อ
งานเล็กๆครับ
ตอนตอนนี้แล้วเหรอหรือว่า
ยังยังก็ได้ครับ มามาแจ้งไว้ก่อน
เอามาแจ้งไว้
ครับ วันที่สี่พฤษภาครับ
สี่พฤษภา
สี่พฤษภา
อ๋ออ๋อ
แล้วที่ไฮยองอะวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ อันนั้นขอให้คุณนนท์ครับ
อ้าวแล้วใครอ่ะ
คุณนนท์สว่าง
ครูนนท์จะส่งไปบ่
ครับทีมหนึ่งครับแกจะไปเตะเอง
เตะเองแล้วคิมได้ไปเตะด้วยเปล่า
ไปด้วยครับไปด้วยกัน
มีครูนนท์และมีใครอีก
เป็นทีม
ทีมหนึ่งกี่คน
ทีมสามครับจะเป็นอายุห้าสิบคนหนึ่งครับ แกจะหาไปครับ คนหนึ่งต้องอายุห้าสิบครับ
ครูนนท์ถึงป่ะ
ยังยังครับสามสิบ
อืมอ๋อคุณสามสิบเองเหรอ
ครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อ
ครับ
เขารับกี่ทีม
สัมพันธ์
ยี่สิบสี่ครับ
ที่ฮายองนะ
ครับ ตอนแรกสิบหกทีมมันเยอะครับเขาก็เลยรับเพิ่ม
นั่น
ตอนแรกมันเต็มแล้วครับ ตอนที่
อ๋อที่แรกเขาเอาสิบหกทีม
ใช่ครับ ตอนที่ทักทัก
อืมค่าไฟรถหรือเปล่า
อ่านมาครับ
สองคน
ก็เลยพอการแข่งขันประกาศไปก็มีทีมมาเพิ่มเยอะ
ใช่ครับ
ก็เลยเพิ่มเป็นยี่สิบสี่ทีม พอถึงวันที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นสี่สิบสองทีม
ไม่คงไม่ถึงครับ
ก็ยังคิดอยู่ไงก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะวัน
เราคิดอยู่ว่าเราจะจัดในพื้นที่ของเรา
จัดในวันบวงสรวงปู่นี่แหละแบบก่อนน่ะ ก่อน แต่ก่อนมันจะเป็นแบบกินเลี้ยงอะไรไง
ความถึง ใช่ ก็อยากให้มัน
เราอยากจะเป็นกีฬากำลังคิดอยู่
ก็อยากให้มันมีงานกีฬาในพื้นที่เราถ้าเกิดเรา
เพราะแบบวันเกิดป้ามันข้ามไปไง
สนับสนุนกีฬาเราจะได้ บอกแม่แม่ FC สนับสนุนทีมกีฬา
จัด
กำลัง
เล็กๆก็ได้ครับเพราะว่าในสกลไม่ได้
ตัวเราเองด้วย
อืม
จัดเงินรางวัลเยอะครับสามพัน
เราจะจัดแค่วันที่เก้าไงวันที่สิบวันบวงสรวงใช่ไหมเราจัดวันที่เก้าอาจจะมีนัดชิงตอนเช้าวันที่สิบอะไรอย่างงี้ก็ได้ประมาณเนี้ย
คิดอยู่คิดอยู่ว่าจะ เพราะว่าอยากจะ
เราก็คิดกันไว้อยู่
สานต่อลุงพลป้าแตนครับนั่นแหละ
มันมันมันเกิดป้าไม่ได้ทำ
แต่เราไม่จัดในวันเกิดเราจะจัด ก่อนวันบวงสรวงสองวันเจ็ดแปดใช่ไหม
อืม ก็ก็จะมาดูกันก่อนประชุมกันอยู่
แล้วก็เรียกประชุมกัน
เอาฝากฝากไว้หน่อยลุงถึงเวลาก็ลงให้หน่อยนะเดี๋ยวไปตลาดแล้ว
ครับหมดเวลาแล้วครับ
นะ
คุยแล้วครับผมจะทำงานแล้วครับ
นั่นแหละจะดูให้หน่อยนะ
ครับ
ครับ
ฝากด้วย
เวลาแล้วเวลาไปตลาดแล้ว
ตลาดก่อนยังไงก็ติดต่อมานั่นแหละ
อ่าน้อง น้องๆนะคะมาขอสปอนเซอร์นะในการเตะตะกร้อทีมเตะตะกร้อนะคะอ่าที่บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
บอกแม่แม่ FC นะสนับสนุนกีฬา
ได้ป่ะ ตลาดป่ะ
ใครที่ยังจำน้องคนใส่เสื้อสีม่วงนะคะ
ตลาดยกเลิกแล้ว
เพราะว่าน้องโตแล้วนะคะที่ได้เหรียญชิงหนึ่งหมื่นบาท
ตามนั้นเสือ ว่าไงสนับสนุนกีฬาเต็มที่เสือพาเป็น เสือพาเป็นหรือเสือพาไป
เดี๋ยวมาเป็น
ไอ้มืดเปลี่ยนช่องให้แล้วนะเสือพาเป็น
จะเป็นหยัง
เดี๋ยวก็ตาโต
แล้วก็ตาโตแล้วก็ปากยิบปากไงโอ
เดี๋ยวก็อ้าปากเดี๋ยวก็แมลงวันเข้าปาก เดี๋ยวก็
้
ตาสวดอะไรก็มีก็มาไปหมด เสือพาเป็นมืดบอก โดยเฉพาะย่าอาชีพหนักกว่าเพื่อน ลองมาปุ๊แล้วก็ต่อมาก็ป้าแต่บ้าน
จากที่บ่เคยใส่กางเกงก็คือนี่ใส่ออกมาบาดนี่เบิร์ดคอนเทนต์แล้ว
หนักสุด เออ
YouTube ตัน
จาก คอนเทนต์สุดท้ายแล้วนี่
ตันหมดแล้ว
คอนเทนต์ใส่กางเกงนี่
เขาว่ามันย่างบ่ทันหมู
โอเคครับคิมเดี๋ยวจะแจ้งผ่านพี่ร้อยไปอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ครับผม ขอให้โชคดี วันที่ยี่สิบสี่ไปแข่งอยู่
จ้
ครับ
ใช่ไหม
า
ไปอยู่ครับ
แข่งวันเดียวหรือสองวัน
เอ่อวันเดียวครับ
โอ้ก็
น้อง
ดึกครับ
ดึกพอดีเลยงั้น
น้องเสื้อสีม่วงชื่ออะไรนะ
ตีสองตีสาม
ไม่คัดเลือกไปก่อนนะเขาไม่เตะคัดเลือกก่อนบอล
น้องบูม โอ้น้องบูมโตแล้ว
มัน
น้อง
จำ
ไม่
บูม
พี่ๆได้ไหมป้าป้ายายยายๆได้ไหมเนี่ย
ไปเท่าไหร่ครับ มันไม่คุ้ม
จำได้
จำได้เนาะ
ครับเพราะว่ามันโอมันเขามาไกลครับมันเป็นโอเพนทั่วประเทศครับครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ประมาณนั้นเอง เข้าใจว่ากลัวเขาเหนื่อยไงเพราะว่า เตะถ้าเกิดแพ้คัดออกแพ้คัดออกมันไม่ได้พักไงวันเดียวมันลาไง
ครับ
ไปตลาดมั้ง
ปกติวันเดียวจนเสร็จ
อืมถึงน่าจะ น่าจะมีคัดเลือก ให้มันเหลือวันที่แข่งกันจริงๆนะจะได้บีบเวลาลงมา จะได้ไม่ล้า
ผมไปนะครับ
ครับผม
จะไปเตะเนี่ยครับ จะไปซ้อมอยู่พระจำปาดงพอดีครับ ก็เลยแวะมาหา
ครับ ครับผม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีค่ะ
ครับผม
พุงจะได้ยุบยุบ
จ่าเอ็มถือว่าเป็นนักเตะตะกร้อที่ยอดเยี่ยมนะจ่าเอ็มนะ
บอลยังไข่ประเทศตะกร้อเขาได้บ่ เอารถเข้ามาฮะส่งของให้ใครนะ
อืม
ใช่จะห้อยยีน่าเป็นไง
วนวัวดีนะ
จักอยู่บ่
วนวัวดี
จักอยู่บ่แม่งดีแม่งยีน่าเอาไป
วนวัวดีเนาะแม่กินน่ะ
อะลุงช่างก็ทำงานต่อนะคะทุกคนอะขอของสองแสบนั่นเองนะคะ
เอายังบ่ครบแปดคนแล้วนี่ โอ้ยเขาจะลงได้เหรอสองนาทีหมื่นกว่าแล้วนี่ มีตลาดก้อนหินลงเมื่อกี้
ขึ้นไป
ขึ้นไปลองลองดูยาชิ
อ่าจ่าเอ็มไปท้าพิสูจน์ด้านบนแล้วตอนนี้
มันสิเบิ่งมันสิเบิ่งก็ยังตึกเขาเจ้าอยู่บ่
เป็นยังไงบ้างข้างบนอากาศสดชื่นไหม
ลองขึ้น ลองขึ้นไปหลายคนมึงดูว่ามันจะถล่มอยู่บ่
ใช่
เป็นยังไง
ว้าย
วิวดีใช่ไหม
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
มันถล่มเหมือนผมขี่ไม่พูดเทนารถ
อากาศดีแมันบอก
เดี๋ยวเห็นฮอดบ้านจำปาดง
อืมว้าวไป
ย่าขึ้นไปคือบ่เห็น
เอานี่นี่
เห็นบ่
จะบ่เห็นบ้านจำปาดงเห็นเออนี่ก็บ้านจำปาดง
เออเห็นฮอดบ้านลุงเต้าพุ่นน่ะ
เอ้ยบ้านลุงเต่าบ่
นี่ก็บ้านจำปาดงนี่จะว่าบ้านสรศรีอยู่บ่นี่น่ะ
โอ้
บอก
ขึ้นไปพิสูจน์ดูสิ
จะไปอ่านมึงหน้าบ้านมันนี่น่ะ
เสือขึ้นไปพิสูจน์
บ้านจำปา
ปา
ดูสิ
ดง
ดงใช่ไหม
เห็นไหมเห็นจริงเปล่า
จำปาดง
ถ้าบ้านถ้าเราบอกว่าบ้านหัวน้ำเที่ยงก็ยังเถียงเรา
เอาไปขึ้นไปขึ้นไปเสือ
จ่าเอ็มถึงกับหัวเราะกันเลยทีเดียวนะฮะ
เห็นบ้านจำปาดงหรือเปล่า
เชื่อไง
นะเอา
พิสูจน์
บ้านลุงเต่าใช่ไหม
เสือต้องขึ้นไปพิสูจน์แล้ว
บ่บ่เชื่อยังไงเนาะก็เห็นนี่น่ะนี่บ้านจำปาดงนี่
บ้านลุงเต่ามองเข้าไปเลยเสือ เจอไหม
แล้วอยู่บ้านจำปาดงเนาะ
ห้วยน้ำเที่ยงเห็นไหม
โบ
ว่าจังใด
เห็นห้วยน้ำเที่ยงบ่
เรียกขึ้นมาเรียกขึ้นมา
โอ้ยพูดอ่ะนี่เพิ่นสิบอกเพิ่นจะบอกให้เห็นว่าบ้านสรศรีอยู่ได้บ้านนี่
สวยงาม
ตัวกันไปทีละคนทีละคนทีละคนนี่
เอ็ม เห็นบ้านสรศรีไหมเอ็มสรศรีอยู่ทางนี้นะ
ไกลไปไกลไปไกลไป
ออกไกลไป
เอาปุ๊เขาเห็นบ้านห้วยน้ำเที่ยงเห็น
เอา
บ้านจะประดงเขาว่าเขาขึ้นไปน่ะ
มาจากทางใดนี่มุดปลาเรามาทางไหนนี่
กูจะขึ้นไปได้เห็นสะบันเลย
พอด้านโม
แต่ลองคือในเบื้องดูมันจะถล่มอยู่บ่
มันบ่ บ่ได้เห็นจำปาดงเห็นสะบันได้ปูนไป
แต่ลองคือในเบื้องดูเจ้าจะเห็นที่บ้านจะประดงคือเขาเจ้าอยู่บ่
ไปหาขึ้นเฮือนขึ้นซานเพิ่น
โอ้ยปวดกระเบืออีกแล้ว
ลงมาแล้วแม่มันมาเหมาะสมกับปุ๊บอก
เริ่มจะเบื่อแมงกีนาอีกแล้ว
น้องสาวบอกแล้วลงมา
มีทรายให้เล่น
เริ่มจะเบื่อแมงยีแมงกีนาอีกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ